พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง อย่ากลัวเลย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ เราได้เรียนรู้บทเรียนที่คนอิสราเอลกำลังอพยพออกมาจากแผ่นดินอียิปต์กันในพระวจนะธรรมของพระเจ้าในพระธรรมอพยพบทที่สิบสี่กันนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาศึกษากันต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับในอพยพบทที่สิบสี่ข้อสิบจนถึงข้อที่สามสิบเอ็ดนะครับจนจบบทซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ที่พระเจ้าได้ทรงช่วยเหลือคนอิสราเอลให้รอดพ้นจากเงื้อมือของคนอียิปต์นะครับโดยที่พระเจ้าได้ทรงแยกน้ำทะเลและให้พวกเขาสามารถผ่านทะเลไปได้ด้วยความปลอดภัยและพระเจ้าก็ได้ทำลายกองทัพอียิปต์ให้พินาศต่อหน้าต่อตาของพวกเขาและจากเหตุการณ์นี้เองเขามีความไว้วางใจเชื่อในพระยาเวห์อย่างสุดใจของพวกเขานะครับ และสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมอพยพนะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในบทที่สิบสี่ ตั้งแต่ข้อสิบเป็นต้นไปจนจบบทถึงข้อที่สามสิบเอ็ดเลยนะครับ พระธรรมอพยพบทที่สิบสี่ ข้อสิบถึงข้อสามสิบเอ็ด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เมื่อฟาโรห์ทรงเข้ามาใกล้ ชนชาติอิสราเอลก็เงยหน้าขึ้นดู และนี่แน่ ชาวอียิปต์ยกติดตามมา พวกเขาก็หวาดกลัวยิ่งนัก จึงร้องทูลพระยาเวห์พวกเขาบอกโมเสสว่า หลุมฝังศพในอียิปต์ไม่มีหรือ ท่านจึงพาพวกเราออกมาตายในถิ่นทุรกันดาร ทำไมท่านจึงทำกับเราเช่นนี้ คือพาพวกเราออกมาจากอียิปต์ เราบอกท่านในอียิปต์แล้วไม่ใช่หรือว่า ปล่อยพวกเราแต่ลำพังให้พวกเรารับใช้คนอียิปต์เถิด เพราะการทำเช่นนั้นก็ยังดีกว่ามาตายในถิ่นทุรกันดาร โมเสสกล่าวกับประชากรว่า อย่ากลัวเลย จงยืนนิ่งอยู่ คอยดูความรอดจากพระยาเวห์ซึ่งทรงทำเพื่อพวกท่านในวันนี้ เพราะคนอียิปต์ที่เห็นในวันนี้ พวกท่านจะไม่ได้เห็นอีกตลอดไป พระยาเวห์จะทรงรบแทนท่านทั้งหลาย พวกท่านจงสงบอยู่เถิด พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า ทำไมเจ้าจึงมาร้องทุกข์ต่อเรา จงสั่งชนชาติอิสราเอลให้เดินหน้าต่อไป ส่วนเจ้า จงยกไม้เท้าของเจ้าแล้วยื่นมือออกไปเหนือทะเล และทำให้ทะเลนั้นแยกออก เพื่อคนอิสราเอลจะเดินผ่านทะเลบนดินแห้งได้ ส่วนเราก็จะบันดาลให้ใจคนอียิปต์กระด้างและตามพวกเขามา แล้วเราจะได้รับเกียรติเพราะฟาโรห์กองกำลังรถรบและพลม้าทั้งหมดของเขา เมื่อเราได้รับเกียรติเพราะฟาโรห์รถรบและพลม้าของเขาแล้ว คนอียิปต์ก็จะรู้ว่า เรานี่แหละคือยาเวห์ ทูตของพระเจ้าซึ่งนำหน้าทัพอิสราเอลก็กลับไปอยู่ข้างหลัง และเสาเมฆซึ่งอยู่ข้างหน้าก็กลับมาตั้งอยู่ข้างหลังพวกเขา คือมาอยู่ระหว่างทัพอียิปต์และทัพอิสราเอล มีเมฆและความมืดกั้น เวลากลางคืนก็ผ่านไป โดยทั้งสองฝ่ายไม่ได้เข้าใกล้กันตลอดคืน โมเสสยื่นมือออกเหนือทะเล และพระยาเวห์ก็ทรงบันดาลให้ลมตะวันออกพัดโหมไล่น้ำทะเลตลอดคืน ทำให้ทะเลกลายเป็นดินแห้งและน้ำแยกออกจากกัน ชนชาติอิสราเอลก็เดินผ่านกลางทะเลบนดินแห้ง ส่วนน้ำนั้นตั้งเป็นเหมือนกำแพงสำหรับพวกเขาทั้งทางขวาและทางซ้าย คนอียิปต์ก็ไล่ตามพวกเขาเข้าไปกลางทะเล ทั้งม้าและรถรบและพลม้าทั้งสิ้นของฟาโรห์ เวลาเช้ามืด พระยาเวห์ทอดพระเนตรลงมาจากเสาเพลิงและเสาเมฆ ทรงเห็นทัพอียิปต์ก็ทรงบันดาลให้ทัพอียิปต์เกิดโกลาหล พระองค์ทรงทำให้ล้อรถฝืดจนแล่นแทบไม่ไหว คนอียิปต์จึงพูดกันว่า ให้เราหนีจากคนอิสราเอลเถิด เพราะพระยาเวห์ทรงต่อสู้กับคนอียิปต์เพื่อพวกเขา จากนั้นพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงยื่นมือออกเหนือทะเล เพื่อให้น้ำทะเลไหลกลับคืนมาท่วมคนอียิปต์ทั้งรถรบและพลม้าของพวกเขา โมเสสจึงยื่นมือออกเหนือทะเล พอรุ่งเช้า ทะเลก็ไหลกลับดังเดิม คนอียิปต์พากันหนีกระแสน้ำ แต่พระยาเวห์ทรงสลัดคนอียิปต์ลงกลางทะเล น้ำก็ไหลกลับท่วมรถรบและพลม้า คือกองกำลังทั้งหมดของฟาโรห์ซึ่งตามพวกเขาเข้าไปในทะเล ไม่เหลือสักคนเดียว ส่วนชนชาติอิสราเอลเดินไปตามดินแห้งกลางท้องทะเล น้ำตั้งขึ้นเหมือนกำแพงสำหรับพวกเขาทั้งทางขวาและทางซ้าย ด้วยเหตุนี้ ในวันนั้นพระยาเวห์โปรดช่วยให้คนอิสราเอลรอดจากเงื้อมือคนอียิปต์ คนอิสราเอลเห็นศพคนอียิปต์อยู่ที่ชายทะเล อิสราเอลเห็นกิจการใหญ่ซึ่งพระยาเวห์ได้ทรงทำต่อคนอียิปต์ ประชากรก็เกรงกลัวพระยาเวห์พวกเขาเชื่อถือพระยาเวห์และเชื่อโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ คุณผู้ฟังครับองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นพระองค์มีพระประสงค์ที่อยากจะให้บทเรียนและสอนและสร้างประชากรของพระองค์ที่ตลอดช่วงเวลาสี่ร้อยกว่าปีที่พวกเขาอยู่ในอียิปต์นั้นลักษณะของคนเป็นทาสจะไม่สามารถคิดไม่สามารถตัดสินใจทำอะไรได้คือทำอะไรแทบไม่เป็นถ้าไม่มีคำสั่งทำอะไรแทบไม่เป็นถ้าไม่มีการบังคับกะเกณฑ์กำหนดชี้ให้ทำหรือสั่งให้ทำหรือกดดันให้ทำดังนั้นวิถีชีวิตของคนรุ่นต่อรุ่นเมื่อมีบุคลิกแบบนี้เมื่อมีธรรมชาติหรือว่าความเป็นอยู่แบบนี้หล่อหลอมตลอดเวลาความเคยชินมันก็อยู่ในตัวของพวกเขาอะนะครับทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยมาก็ได้กินดีได้อยู่ดีได้พักผ่อนจบไปแล้วก็ถึงวันรุ่งขึ้นมีงานใหม่ก็ไปทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับคำสั่งมาให้ทำต่อไป ทำไหวก็ทำ ทำไม่ไหวก็ยอมแพ้ ใครสามารถไปต่อได้ก็ไป ไปไม่ได้ก็ถูกสังหาร ถูกเฆี่ยน ถูกขัง ถูกทำโทษ เจ็บป่วยล้มตายไป เป็นเรื่องปกติ เขาคุ้นเคยแต่เท่านี้ ไม่ต้องดิ้นรนว่าต้องปลูกผัก ต้องเลี้ยงสัตว์หรือทำมาหากิน เพื่อที่จะดูแลชีวิตของพวกเขา แต่มีหน้าที่ทำงานเหมือนทาส ทำทุกอย่างเพื่อให้นายพอใจ เท่านั้นเอง ขอให้ได้กินได้อยู่ได้มีที่พักที่อาศัยที่ปลอดภัยมีที่ได้หลับได้นอนก็โอเคแล้ว นั่นเป็นธรรมชาติของคนที่ไม่ได้เป็นผู้ที่มีความเป็นอิสระในตัวเองนะครับ ตลอด สี่ร้อย กว่าปีนั้นคนอิสราเอลเป็นอย่างนั้น พระเจ้าต้องการอยากจะสอนเขาสร้างเขาให้รู้ว่าผู้ที่มีเสรีภาพหรือผู้คนที่มีศักดิ์ศรีในชีวิตจะต้องมีจิตใจเป็นอย่างไร จะต้องได้รับบทเรียนอะไรบ้าง กว่าที่จะสามารถยืนขึ้นมาบนลำแข้งของตัวเองได้ แม้ว่าจะลำบากมากยิ่งกว่าการที่เคยเป็นทาสเหมือนแต่ก่อน ดังนั้นเขาจะต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างมากมาย นี่เป็นเส้นทางแรกที่พระเจ้าสอนเขาก็คือแทนที่จะนำเขาไปในทางหลักที่จะตรงไปผ่านเข้าสู่ดินแดนของคนฟิลิสเตีย ซึ่งแน่นอนนั่นก็หมายถึงจะต้องมีการทำสงคราม ต้องต่อสู้และต้องสูญเสีย ซึ่งพระเจ้ารู้ว่าพวกนี้คนอิสราเอลที่เพิ่งออกมาจากการเป็นทาสนี้ จะหวาดวิตกหวาดกลัวแล้วก็จะหนีกลับเข้าไปในอียิปต์เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นภาพนี้เป็นบทเรียนแรกที่องค์พระผู้เป็นเจ้านำมาสอนคนอิสราเอลกลุ่มนี้นะครับ และแน่นอนว่าเมื่อพระเจ้านำเขาเปลี่ยนเส้นทางจากทางหลักทางที่สะดวกสบายไปสู่เส้นทางที่เรียกว่าเป็นถิ่นทุรกันดารนั้น พวกเขาต้องวุ่นวายวิตกกังวลหวาดกลัวอย่างแน่นอนนะครับ อาจจะมีความไม่พออกไม่พอใจ หรือมีความท้อใจบ้างเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งนั่นถือได้ว่าเพิ่มน้ำหนักหรือเพิ่มแรงกดดันขึ้นมาระดับหนึ่งให้กับคนอิสราเอล เพราะเส้นทางถิ่นทุรกันดารนั้นต้องลำบากลำบนมากกว่าทางหลักๆแน่นอนอยู่แล้ว และอีกเป้าหมายหนึ่งอีกวัตถุประสงค์หนึ่งที่พระเจ้าต้องการอยากจะให้บทเรียนกับคนอิสราเอล ซึ่งคราวนี้จะเป็นบทเรียนที่ค่อนข้างที่จะหนักสำหรับพวกเขา ขนาดเดินในเส้นทางที่เป็นถิ่นทุรกันดารแล้ว ยังไม่พอนะครับ คนอิสราเอลถึงวาระนี้ที่เราได้อ่านไปจากพระคำของพระเจ้าเนี่ย กองทัพของฟาโรห์ทั้งรถรบทหารแล้วก็ฟาโรห์เองนำทัพมาจำนวนมากมายทักแกล้วทหารตามไล่มาติดๆซึ่งพวกเขาคนอิสราเอลกำลังเผชิญหน้าอยู่กับหายนะอย่างใหญ่หลวงข้างหน้าไปต่อไม่ได้ด้วยสายตาของมนุษย์คือน้ำทะเล ขวางกั้นอยู่สุดทางแล้วครั้นจะหันหลังกลับไปก็ไม่ได้แล้วเพราะว่ากองทัพที่เกรียงไกรที่โหดเหี้ยมที่ดุร้ายของอียิปต์กำลังไล่ตามมาติดๆกระชั้นชิดซึ่งพวกเขาคิดว่าคราวนี้หมดท่าแล้วสิ้นหวังแล้วต้องพินาศแน่แล้วต้องมาจบชีวิตลงที่นี่แน่ๆดังนั้นเมื่อคนอิสราเอลเห็นกองทัพของฟาโรห์มาใกล้แล้วพวกเขาจึงพากันร้องทูลพระยาเวห์และบอกโมเสสในพระธรรมอพยพบทที่สิบสี่ตั้งแต่ข้อสิบเอ็ดและข้อสิบสองนะครับที่ได้กล่าวว่า พวกเขาบอกโมเสสว่าหลุมฝังศพในอียิปต์ไม่มีหรือ ท่านจึงพาพวกเราออกมาตายในถิ่นทุรกันดาร ทำไมท่านจึงทำกับเราเช่นนี้คือพาพวกเราออกมาจากอียิปต์ เราบอกท่านในอียิปต์แล้วไม่ใช่หรือว่า ปล่อยพวกเราแต่ลำพังให้พวกเรารับใช้คนอียิปต์เถิดเพราะการทำเช่นนั้นก็ยังดีกว่ามาตายในถิ่นทุรกันดาร คุณผู้ฟังครับความกลัวสุดๆความโกรธสุดๆที่คนอิสราเอลได้แสดงท่าทีออกมานี้ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเขาร้องทุกข์ร้องทูลต่อพระยาเวห์นะครับเพราะว่าเขาไปข้างหน้าก็ไม่ได้ไปข้างหลังก็ไม่ได้และเมื่อตัดสินใจแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจผิดหวังที่ได้ตัดสินใจติดตามโมเสสติดตามพระยาเวห์มาดังนั้นจึงคิดว่าไหนๆก็จะตายอยู่แล้วไหนๆก็ไปต่อไม่ได้ก็ต่อว่าโมเสสและร้องทูลต่อพระยาเวห์ซึ่งแน่นอนครับ เปรียบเสมือนกับชีวิตของเราทั้งหลายหลายต่อหลายครั้งเมื่อเราตัดสินใจติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าตัดสินใจมาเป็นคริสเตียนตัดสินใจลงสู่สนามแห่งการแข่งขันเวทีแห่งการต่อสู้ในสงครามฝ่ายวิญญาณนั้นหลายต่อหลายครั้งเราก็มีความรู้สึกท้อถอยเหน็ดเหนื่อยรู้สึกถูกทอดทิ้งและรู้สึกหวาดกลัว หลายครั้งเราได้อธิษฐานทูลขอพระเจ้าที่เราไม่อยากจะทำต่อที่เราอยากจะยอมแพ้อยากจะหยุดอยู่ที่นั่นแต่ขอบคุณพระเจ้านะครับเมื่อเราถือคันไถแล้วเราจะไม่หันกลับเราจะดำเนินต่อไปเราจะไว้วางใจในพระเจ้าเพราะว่าอุปสรรคต่างๆที่เราเห็นขวางหน้าเราอยู่นั้นอาจจะไม่ใช่ทะเลเหมือนคนอียิปต์แต่อาจจะเป็นเหมือนภูเขาที่สูงใหญ่ที่ขวางกั้นเราอยู่ขวางกั้นความสำเร็จอยู่ข้างหน้าเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมได้รับกำลังใจและก็ได้รับการชูใจจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่กษัตริย์ดาวิดได้บันทึกได้ร้องทุกข์ต่อพระเจ้านะครับในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับดาวิดได้บอกอย่างนี้นะครับว่าข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหน ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์จะไม่ให้เท้าของท่านพลาดไป พระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มไป ดูเถิดพระองค์ผู้ทรงอารักขาอิสราเอลจะไม่ทรงหลับสนิทหรือนิทรา พระเจ้าทรงเป็นผู้อารักขาท่าน พระเจ้าทรงเป็นที่กำบังที่ข้างขวามือของท่าน ดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวันหรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืน พระเจ้าจะทรงอารักขาท่านให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้น พระองค์จะทรงอารักขาชีวิตของท่าน พระเจ้าจะทรงอารักขาการเข้าออกของท่านตั้งแต่การบัดนี้สืบไปเป็นนิจ คุณผู้ฟังครับจากพระธรรมตอนนี้แม้ผมจะท้อถอยเหน็ดเหนื่อยจะวิตกกังวลจะมีความรู้สึกหวาดกลัวจะมีความรู้สึกเหมือนกับโดดเดี่ยวแต่ขอบคุณพระเจ้าภูเขาที่อยู่ข้างหน้าแทนที่จะกลายเป็นอุปสรรคแต่กลับกลายจะเป็นเหมือนที่ลี้ภัยเป็นเหมือนความเข้มแข็งความหนักแน่นในพระสัญญาของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะอารักขาปกป้องไม่มีสิ่งใดจะสามารถโจมตีและมีชัยชนะเหนือเราทั้งกลางวันหรือกลางคืนขอบคุณพระเจ้านะครับดังนั้น เมื่อคนอิสราเอลและโมเสสได้เชื่อฟังพระเจ้าพวกเขาก็สามารถผ่านพ้นวิกฤตที่ไม่มีทางไปนะครับยิ่งกว่ามืดแปดด้านซะด้วยซ้ำไปพระเจ้าเปิดประตูให้กับพวกเขาเปิดช่องในทะเลให้พวกเขาเดินผ่านไปบนดินแห้งและมีน้ำตั้งเป็นกำแพงทั้งข้างซ้ายและข้างขวาพวกเขาสามารถข้ามผ่านไปได้ด้วยความปลอดภัยด้วยการอัศจรรย์ด้วยหมายสำคัญที่ยิ่งใหญ่ซึ่งในพระธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปนั้นได้บันทึกไว้ในตอนสุดท้ายนะครับในข้อที่สามสิบเอ็ดว่า อิสราเอลเห็นกิจการใหญ่ซึ่งพระยาเวห์ได้ทรงทำต่อคนอียิปต์ ประชากรก็เกรงกลัวพระยาเวห์พวกเขาเชื่อถือพระยาเวห์และเชื่อโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้านะครับหมายสำคัญการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงความหวาดวิตกความกลัวความสิ้นหวังของประชากรของพระเจ้ามาเป็นความเชื่อความยำเกรงความไว้วางใจในผู้รับใช้พระเจ้าและในองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ดังนั้นหวังว่าเราทั้งหลายจะมีกำลังและยังคงบากบั่นต่อไปข้างหน้ามุ่งไปข้างหน้าแม้จะมองไม่เห็นทางไปข้างหลังก็ไม่ได้ไปข้างหน้าก็ไม่รู้จะไปอย่างไรแต่ไปกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะเปิดทางให้กับเราแน่นอนนะครับ คุณผู้ฟังครับและมาถึงตอนนี้เราจะมาอ่านข้อคิดหนุนใจและคำอธิบาย สำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันนะครับซึ่งได้บันทึกเอาไว้อย่างนี้ว่า ข้างหน้าคือทะเลแดง ข้างหลังคือกองทัพฟาโรห์ที่ประชิดติดเข้ามา อิสราเอลจนมุมและหวาดกลัวยิ่งนัก ปฏิกิริยาแรกนั้นก็คือร้องเอะอะโวยวายและต่อว่า ที่เก่าก็ดีอยู่แล้ว ตอนเป็นทาสก็ไม่ต้องมาลำบากลำบนขนาดนี้ จะพากันออกมาตายในถิ่นทุรกันดารแบบนี้ทำไมแย่จังเลย ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะครับเราก็เห็นในผู้เชื่อมากมายหลายคนในคริสตจักรในปัจจุบันนี้เป็นเหมือนกับคนอิสราเอลแบบนี้แหละนะครับเมื่อพวกเขาต้องเผชิญกับปัญหามีภัยคุกคามก็เกิดความวิตกกังวลความกลัวก็โวยวายต่อว่าพระเจ้าคิดถึงชีวิตในอดีตอยากจะหันกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆคิดว่าถ้าเดินไปกับพระเจ้าทุกอย่างคงจะดีเลิศจะไร้ทุกข์มีแต่ความสุข แต่เมื่อความเชื่อสั่นคลอนความกลัวก็เข้ามาครอบงำคุณผู้ฟังครับแต่ว่าโมเสสยังคงเชื่อมั่นในพระเจ้าแม้จะถูกปัญหาขนาบทั้งข้างหน้าและข้างหลังและถูกคนอิสราเอลบ่นต่อว่าอย่างรุนแรง โมเสสบอกให้อิสราเอลทำสี่ประการนั้นก็คือ หนึ่ง อย่ากลัว สอง จงยืนนิ่งอยู่ สาม รอคอย และ สี่ พระยาเวห์จะทรงรบแทนท่าน ยิ่งกลัวยิ่งวุ่นวายก็ยิ่งจะมองไม่เห็นสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำหลายต่อหลายครั้งเราพูดมากบ่นให้คนอื่นฟังไปทั่ว อย่าลืมนะครับว่าพระเจ้าทรงรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นพระองค์กำลังรอให้อิสราเอลสงบลงและเงียบรอคอยพระองค์ แล้วเราก็เห็นว่าพระเจ้าได้ทรงทำให้ทะเลเบื้องหน้าพวกเขานั้นแยกออกเพื่อให้คนอิสราเอลเดินผ่านทะเลบนดินแห้งไปจนครบหมดทุกคน ส่วนผู้ไล่ล่าคือกองทัพอียิปต์นั้นถูกน้ำทะเลไหลกลับมาท่วมจมน้ำตายหมดสิ้น ในที่สุดอิสราเอลก็ได้เห็นพระราชกิจของพระเจ้า พระองค์โปรดช่วยพวกเขาให้รอดจากเงื้อมมือคนอียิปต์ ทำให้อิสราเอลยำเกรงพระเจ้ายิ่งขึ้นเชื่อในการทรงนำของพระองค์ผ่านทางโมเสส พวกเขาประจักษ์ถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับขอให้บทเรียนขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่เตือนเราทั้งหลายขณะเผชิญกับสถานการณ์ที่คับขันที่เรามักจะกลัวหนีและโวยวายแต่พระเจ้าทรงแนะนำประชากรของพระเจ้าในทางตรงกันข้ามและแนะนำเราด้วยนะครับว่าอย่ากลัวยืนนิ่งอยู่คอยอยู่แล้วสงบเงียบ นี่คือโอกาสที่พระเจ้าจะกระทำกิจของพระองค์ในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดก็ตาม พระองค์ทรงรอให้เราสงบนิ่งรอคอยพระองค์นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ทุกวันที่ว่าพระคริสต์เรียกหา ห่วงใย แกะน้อยหายไป อยู่ไหนไม่หวนคืนมา พระองค์เรียกร้องเสียงคือก้องทั่วโลกาแกะน้อยกลับมาองค์พระบิดายังคอยเลี้ยงดู หวนมองตัวเราก็เหมือนแกะน้อยตัวนั้น ดวงใจไว้วันแปรผันเพราะมารมันรู้ ลูกกลับมาแล้วสารภาพองค์พระเยซู ขอทรงเอ็นดู พระเยซูชุบชีวิตใหม่ มอบดวงใจดวงนี้ขอมอบชีวิตจนชีพนี้มาลายขอมอบอุทิศแด่พระคริสต์องค์ผู้ไทย ลูกขอวางใจ พระคริสต์พระคริสต์พระคริสต์ พระคริสต์เมตตาใครขอเชิญชวนให้มวลทุกท่านกลับใจ เดินทางสายใหม่ สดใสทุกวันเวลา เส้นทางชีวิตให้พระคริสต์เป็นผู้นำพาโปรดรู้เถิดว่าเหนือชีวาคือพระเยซู มอบดวงใจดวงนี้ขอมอบชีวิตจนชีพนี้มาลายขอมอบอุทิศแด่พระคริสต์องค์ผู้ไทย ลูกขอวางใจ พระคริสต์พระคริสต์พระคริสต์ พระคริสต์เมตตาใครขอเชิญชวนให้มวลทุกท่านกลับใจ เดินทางสายใหม่ สดใสทุกวันเวลาเส้นทางชีวิตให้พระคริสต์เป็นผู้นำพา โปรดรู้เถิดว่าเหนือชีวาคือพระเยซู